สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวเครื่องเสียง Sony กันนะครับ Sony MHC W550 นะครับ ตัวนี้มีมาเฉพาะตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ 5.0 นะครับ FM สัญญาณชัดเจนติดสเตอริโอนะครับ ล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ AUX มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับไม่มี USB นะครับ ตัวนี้มีบลูทูธอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้สภาพยังสวยอยู่นะครับ ตัวนี้แนวโทนเสียงจะไปคล้ายแนว W55 เลยนะครับ แต่บอกได้เลยว่าเสียงจัดจ้านกว่าครับ ตัวนี้เพราะ IC เบอร์ใหญ่กว่า แล้วก็เบสจัดจ้านกว่านะครับทำให้โดยรวมนะครับ ฟังได้เพราะมากๆครับ มีทั้งเบสทั้งกลางแหลมเลยนะครับ ชัดจริง ๆ นะครับ ตัวนี้จบจากภาพนิ่งนะครับ จะมีคลิป test เสียงนะครับ ให้เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
As long as it's free, I want your love. Love, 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 I want your love. I want your drama, the touch of your hand. I want your leather studded kiss in the sand. I want your love. Love, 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 I want your love. You know that I want you, and you know that I need you. I want a bad, bad romance. I want your loving and I want your revenge. You and me can write a bad romance. I want your loving and your lover's revenge. You and me.
สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวเครื่องเสียง Sony กันนะครับ Sony ตัวนี้เป็นรุ่น Sony MHC W550 นะครับ ตัวนี้นะครับเสียงเพราะมากๆครับ เสียงเพราะไปแนว W55 เลยนะครับ แต่ตัวนี้พิเศษกว่า W55 นะครับ เพราะว่า IC เบอร์ใหญ่กว่านะ เสียงเพราะเหมือนกัน แต่ได้กำลังขับที่เยอะกว่าครับ และเสียงเบสก็จะดีกว่าแน่นอนครับผม MHC นะครับ W550 นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ 5.0 นะครับ ในโหมดฟังก์ชัน CD นะครับ FM สัญญาณชัดเจนติดสเตอริโอเลยนะครับ ล็อกคลื่นอัตโนมัติได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้รับ FM ได้ชัดมากครับ แล้วก็ AUX นะครับ มี AUX ด้านหลังนะครับ แล้วก็ AUX ด้านหน้านะครับ AUX ด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อวิดีโอ 2 นะครับ ส่วน AUX ด้านหลังนะครับ เป็นวิดีโอ 1 นะครับ ตัวนี้ได้ผ่านการซ่อมบำรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มีแค่ฟังก์ชันบลูทูธนะ จะไม่มี USB นะครับ มีแค่ฟังก์ชันบลูทูธอย่างเดียวนะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.0 นะครับ ปุ่มกดดีนะครับ เปลี่ยนใหม่มาหมดแล้วนะครับ ปุ่มกดนะครับ หน้าจอนี่สดใสชัดเจนเลยครับ อันนี้เป็นไฟโชว์ demo นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆเครื่องกันก่อนนะครับ สภาพสีเครื่องเดิมๆเลยนะครับ สีฝาครอบนี่ก็เดิมๆเลยนะครับ สีเขายังดีอยู่นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ยังเอี่ยมอยู่เลยนะครับ ผมเผลอไปกด FM แล้วนะ เดี๋ยวรีเสียงไว้ก่อนนะครับมาดูรอบๆเครื่องกันก่อน นี่นะครับด้านข้างนะครับอันนี้ไฟสถานะนะครับแสดงบลูทูธนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับเดี๋ยวอธิบายด้านหลังให้ฟังนะครับ Sony W50 นะครับจะมีช่อง Sub Out ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็น Sony W55 จะไม่มีช่อง Sub Out นะครับ นี่ครับสภาพบอกเลยว่ายังสวยนะครับ นี่นะครับช่อง Sub Out อยู่นี่นะครับเป็นช่อง Sub Out นะครับตัวนี้เป็นช่องลำโพงคู่หน้านะครับซ้ายขวานะครับ รุ่นนี้จะใช้ได้แค่คู่หน้าอย่างเดียวนะครับไม่มี surround นะอันนี้ครับวิดีโอ1นะครับ line in จะอยู่ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น line out นะครับ ส่วน FM นะครับ ต่อเสาอากาศสัญญาณที่ช่อง75โอห์มได้เลยนะครับต่อสายให้ยาวๆหน่อยนะครับจะรับสเตอริโอได้ดีนะครับ นี่นะครับรอบๆเครื่องเลยนะครับ บอกได้เลยว่าสภาพ ยังสวยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันครับ มาชมกันต่อครับอันนี้ผมได้เปิด power แล้วนะปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ กด power ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้จะอยู่ในโหมด standby ก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นเป็น demo นะครับ นี่นะครับขึ้นไฟ demo มา power จะอยู่ที่นี่นะครับพอเราเสียบไฟนะ power ไอ demo จะขึ้นมาแบบนี้นะครับกด power ได้เลยนะครับ รอเสียงรีเลย์ทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ รีเลย์ดังแล้วนะครับนี่ volume นะครับ นี่นะครับไฟสเตอริโอนะ ไฟสเตอริโอนะครับสีแดงนี่นะครับขึ้นว่าสเตอริโอมันสามารถจะล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ นี่นะครับ tuner mode นะครับให้เป็น auto นะ นี่นะครับ ผมกดเป็น auto แล้วนะ อันนี้คือ present ก็คือช่องที่เราบันทึกนะครับ normal ก็คือเราหมุนคลื่นเอง normal จะเป็นแบบนี้นะครับ จะล็อกคลื่นไม่ได้นะเราต้องหมุนเองนะครับ แต่ถ้าเป็น auto นะครับนี่นะครับ กดเลยเป็น auto นะครับ ไม่โฟกัสนะครับนี่นะครับขึ้น auto แล้วนะ auto ก็แค่เลื่อนไปทีเดียวนะครับ นี่นะครับมันก็จะ ล็อกคลื่นที่ติดสเตอริโอให้นะครับ
ลินทรงเลื่อมใสในพระพุทธศา
นี่นะครับ คลื่นที่ติดสเตอริโอนะครับ
รุ่นรถที่เรียกว่าทาง Honda
3 ชนิดตราบัดดี้เบอรี่ผ่านกระบวน
ถ้าต้องการคลื่นชุมชนนะครับ .25 อะไรพวกนี้ต้องเปลี่ยนเป็นแบบน้ำม่วนนะครับ
นะครับดีจังเลย
คือปรับเองนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับถือว่าถ้าเกิดอาจจะเจอ
EQ นะครับ จะมีในโหมดนี้นะครับ
นะเรื่องราวเหล่านี้อยู่นะครับหรือพูดง่ายๆความหมดไฟในการทำความอยากจะ
EQ สำเร็จรูป Music นะครับ ถ้ากด Music ก็จะเป็นพวก
ทะเยอทะยาน
Rock Pop Jazz อะไรประมาณนี้นะครับ
ทำงานหนักก็ได้มีอะไร
โหมด Movie ครับ
ก็
โหมดเกมนะครับ
อาจจะเกิด
P ไฟล์ก็คือที่เราบันทึกไว้นะครับ
นะครับ ก็คือเจอกันครึ่งทางนะครับทั้งบริษัทนะฮะแล้วก็พนักงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับต้องตกลงแล้วก็คุยกันนะเพื่อจริงๆว่า
ถ้าจะปรับ EQ เองนะครับตัวนี้ปรับได้ 5 band กดปุ่มซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ กดมาเลยนะครับ
จะได้ให้พื้นที่ต่างๆนะครับกับพนักงานเนี่ยได้
แล้วก็มาเลื่อนเอานะครับ ขวาสุดก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับ
มีความสุขอะนะในชีวิตบ้างนะเพราะ
ใช่
นี่นะครับ
ว่าบางทีเนี่ยมัน
พี่พิกกี้เห็นเปล่าว่าหลายบริษัทตอนนี้เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมแบบพวก outing
ซ้ายสุดก็จะเป็นเสียงเบสนะครับ ถ้าเราปรับเสร็จแล้วกด Enter ได้เลยนะครับ
คือแบบว่าให้พนักงานเนี่ยได้มี
ถ้าเราอยากจะ
สังคมที่มันอยู่ในบริษัทด้วยแบบเป็นเพื่อนกันเยอะๆเลย
Memory เสียงนะครับ กดคำว่า
อืมนะฮะเพราะว่าแบบทำงานแบบอย่างเดียวเนี่ยไม่มีชีวิตครอบครัวไม่มีชีวิตอะไรเลย
นี่นะครับ Memo เนี่ยนะครับ กดปุ๊บ
มันก็ลำบากเหมือนกันแล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดปัญหานี้มากขึ้นก็ได้นะครับ
เขาจะถามว่าเราจะบันทึกที่ช่องไหนนะครับ ก็เลือกเอาละครับ
นะฮะ
ผมจะเอาช่อง 2นะผมก็กด Enter ได้เลยนะครับ
มีอะไรส่งท้ายกันไหมฮะ
ก็โอ้โหพี่
ไฟล์ที่เราบันทึกไว้จะอยู่ที่นี่นะครับนี่นะครับ
สวยแล้วอ่ะคือ ว่านี่แหละคือทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงครับบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มันแบบว่าจะสามารถใช้สูตร
นี่ไงไฟล์ 2แล้วกด Enter ได้เลยนะครับ ตัวนี้มีเพิ่มเสียงก้องกังวานนะครับ Surround
แล้วอยู่กับพันไปได้แบบว่า
นี่นะครับ
จนจบอ่ะมันทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา
มี groove นะครับ ถ้ากด
วาระของมัน
groove ออกนี่เสียงจะบางลงนะครับ เบสจะไม่ค่อยมีนะครับเอาไว้ฟังเวลากลางคืนอย่างนี้นะครับ
คือถ้าเราปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้เร็วเนี่ย
ถ้ากด groove เสียงจะหนักแน่นเพิ่มขึ้นนะครับ
ทำให้เราอยู่รอด หรือทำให้เราแบบว่าก้าวได้เร็วกว่าคนอื่น
ฟังก์ชันตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มเสียงเบสนะครับ
เนาะ นะครับ
อันนี้ผมว่าสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับปัจเจกระดับแบบเราเนี่ยคือเช่นยกตัวอย่างเนาะ
dBSB เนี่ยครับ จะมีอันนี้ปิดนะครับ อันนี้เป็นแบบ normal อันนี้เป็นแบบ
คนที่แบบว่า
high นะครับ
เคยบอกว่ารู้สึกไม่โอเคกับการใช้แอปพลิเคชันบางอย่างเกี่ยวกับขนส่งมวลชน
นี่นะครับ
อือฮึ
บางคนเนี่ย
volume นะครับ หมุนตามมือนะครับนี่ครับ
ก็มี ความทำงานอะไรต่างๆเร็วกว่าเพื่อนทำงานได้เร็วกว่าเพื่อน
volume ดีนะปุ่มกด ใช้ได้ทุกปุ่มเลยนะเปลี่ยนได้หมดเลยเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะครับ
หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบว่า ขายบางอย่างเนี่ย
เดี๋ยวเรามา test ฟังก์ชันบลูทูธกันครับ
มันจะควรจะไปซื้อได้
มา test ฟังก์ชันบลูทูธกันนะครับ ฟังก์ชันบลูทูธ อันนี้คือฟังก์ชัน AUX ข้างหลังนะครับ วิดีโอ 1 วิดีโอ 2 จะอยู่ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันบลูทูธนะครับ ต้องกดไปที่โหมด CD นะครับ โหมด CD นะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อบลูทูธที่โทรศัพท์เรานะครับ บลูทูธเขาจะชื่อว่านี่เลยนะครับ VHM 314นะครับ อันนี้ผมเคยเชื่อมต่อแล้วมันจะเชื่อมอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวมา test เสียงกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดจาก แอป JOOX นะครับ JOOX นี่แอปเสียงดีจริงๆนะครับ มีเพลงเลือกเยอะมากมายนะครับ ผมจะโหมดเสียงก้องกังวานนะครับ เปิดโหมดเสียงก้องกังวานนะ ไฟสเปกตรัมสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยจะกดปุ่มนี้นะ ค้างไว้ประมาณ3วิ นี่นะครับ แบบที่2แบบที่3ครับ อันนี้แบบค้างนะครับ แบบที่1แบบที่2ผมชอบแบบที่3นะครับ
ตั้งแต่เจอคุณในวันก่อน ผมก็แทบไม่ได้กินไม่ได้นอน ได้เบอร์โทรมาแล้วจะทำไม
วอลลุ่มหมุนตามมือนะ
กลัวโทรไปรบกวนตอนคุณนอน สวัสดีคุณแล้วพูดยังไงต่อ
เสียงเพราะมากครับตัวนี้
คุณจะจำได้ไหมคนที่รูปไม่หล่อ แนะนำตัวยังไงดีจะให้พอ เบอร์ที่ให้มาเป็นเบอร์คุณจริงหรือเปล่า ทุกคำถามทำผมให้เวียนหัว จะทำตัวยังไงให้คุณชอบใจ แล้วไอ้ผมจะเป็นคิวที่เท่าไหร่ ก็คุณช่างน่ารักซะอย่างนั้น ถ้าโทรไปนะเจอกันวันพรุ่งนี้ คุณจะคิดรังเกียจไหมเดินใกล้กัน เอ๊ะนั่นเสียงอะไร ใครโทรมาหากัน นี่เบอร์คุณนี่นาหรือว่าของของคน
สเปคลำโพงเขานะครับ สามารถใช้ลำโพง 6 โอห์มถึง 16 โอห์มได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะให้เหมาะนะครับ ใช้ 6 โอห์มนะครับ 6 นิ้ว 8 นิ้ว 10 นิ้ว
หิมะตก
ถึง 12 นิ้วก็ได้นะครับ คู่หนึ่งนะครับ
ก็คงไม่เจ็บ
แต่มินิคอมโปนะครับ ผมแนะนำนะครับ ไม่ควรไปพ่วงลำโพงเกิน
เป็นชื่อคุณ
คู่หนึ่งของเขานะครับ เพราะว่าถ้าพ่วงเกินอย่างพ่วง 4 ตู้อย่างเงี้ย มันจะทำให้ IC ร้อนจัดและสามารถจะพังเร็วได้นะครับ
สอนให้รู้ว่า
เพราะมันจะโหลดโอห์มนะครับผม
ก่อนจะทำอะไร โอ้โอ้โอ้ให้คุณรอนานทำไม สายเร่งเข้าสวยอย่างนี้รอได้ไง ก็รับเลยละกัน ก็คุยเลยละกัน ไม่นึกเลยความฝันจะเป็นจริงขึ้นมาได้
ทำไม ให้เธอไป ไม่โทร Can you read my mind? ต้องการบอกเธอว่า I miss you ได้ยินบ้างไหมใจฉัน เข้ามา แล้วบอกกับเธออย่าคิดว่าฉันไม่สนใจ ได้ยินบ้างไหมใจฉัน เข้ามา แล้วบอกกับเธออย่าคิด
ขอบคุณที่รับชมนะครับ Sony W50 นะครับ ใครที่ชอบเสียงเพราะๆไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตัวนี้ จะแรงกว่า W55 นะครับ เพราะว่า IC เบอร์ใหญ่กว่า ได้เสียงเบสได้อะไรที่ดีกว่านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ